สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อีซักดาวยิงตัวเก่งของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ทีมของเราไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้สำเร็จด้วยสนนราคา 125 ล้านปอนด์ซึ่งทำให้เขาได้กลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสถิติแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา แล้วก็แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษอีกด้วย นี่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นมหากาพย์เรื่องยาวประจำช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ ก่อนที่สุดท้ายแล้วตัวของทางนักเตะจะได้ย้ายมาอยู่กับทีมของเราสมใจ หลังจากมันเกิดปัญหาประเด็นดราม่ามากมาย ระหว่างตัวของเขากับทางต้นสังกัดเก่าอย่างทางนิวคาสเซิลแต่สุดท้ายทุกอย่างก็เรียกได้ว่า happy ending ตัวของทางอีซักได้ย้ายทีมอย่างที่เขาต้องการ และทางนิวคาสเซิลก็ได้เงินก้อนโตกลับไปเป็นข้อแลกเปลี่ยน ล่าสุดแม้ว่าตัวของทางอีซักจะยังไม่ได้ลงประเดิมสนามนัดแรกในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเราในเกมที่เราบุกไปเยือนทางเบิร์นลีย์ที่เทิร์ฟมัวร์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็มีการออกมายอมรับไปแล้วว่าต้องการที่จะเก็บเขาเอาไว้ลงทำการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะกลับมาลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดในช่วงกลางสัปดาห์นี้ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนที่มีการออกมาพูดถึงการย้ายทีมเข้ามาดังกล่าวข้างต้นของทางอีซักก็คือตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะกรังกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากเขาออกมายอมรับเลยว่านี่แหละคือนักเตะที่บรรดาเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัวรอคอยการย้ายทีมเข้ามาของเขามากที่สุด ผมรู้ดีว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยนะฟานไดกล่าว การเจรจาที่มันลากยาวออกมาแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเสมอ และมันก็ไม่เคยเป็นเรื่องที่ง่ายเลย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นที่คุณอาจจะรู้เพียงแค่เบื้องหน้า แต่เบื้องลึกเบื้องหลังนั้นอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะ ผมขอบอกแบบนี้ก็แล้วกันว่าทั้งทีมไม่ใช่แค่เฉพาะตัวของผมเอง แต่ทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับสโมสรต่างก็รู้สึกยินดีปรีดาอย่างมากที่ท้ายที่สุดแล้วดีลนี้สามารถที่จะเสร็จสิ้นลงไปได้ ในตอนนี้เราได้เห็นตัวของทางอีซักย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา แล้วก็มันเป็นเวลาสำหรับเขาที่จะต้องเรียกสภาพความฟิตกลับมาให้ได้เร็วที่สุด เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ เขาจะมีส่วนสำคัญในการทำประตู การทำแอสซิสต์และการเชื่อมเกมการเล่นในแดนหน้าให้กับทีมของเรานะ เรายังมีทางฮูโกอิเกติเกอีกคนหนึ่งที่กำลังโชว์ผลงานและผลักดันตัวของเขาเอง พวกเขาทั้งคู่จะคอยผลักดันซึ่งกันและกัน และจะช่วยยกระดับทีมของเราขึ้นไปอีกขั้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของหนึ่งในนักเตะแกนหลักคนสำคัญของทีมเราที่เกิดขึ้นในการแข่งขันนัดล่าสุดกับทางเบิร์นลีย์กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองหลังจากเราได้เห็นสภาพร่างกายของเขาที่ค่อนข้างจะกรอบทีเดียวในช่วงท้ายของฤดูกาลที่แล้วและมันก็ส่งผลต่อเนื่องมาถึงในช่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ด้วย อย่างไรก็ตามตัวของทางแม็กอลิสเตอร์ก็ยังได้ออกสตาร์ทเป็น11ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ระหว่างเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกมันก็มีจังหวะที่เจ้าตัวถูกทางเลสลี่โอกูชุกวูผู้เล่นของทางเจ้าบ้านเข้าสกัดหนักใส่หรือเรียกได้ว่าเปิดปุ่มเข้ามาที่ข้อเท้าของเขาแบบเต็มๆจนต้องได้รับการปฐมพยาบาลอยู่หลายนาทีเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแม้ว่าเราจะเห็นตัวของทางแม็กอาริสเตอร์สามารถที่จะฝืนลงเล่นต่อไปได้จนกระทั่งจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกแต่สุดท้ายตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็ตัดสินใจที่จะถอดเขาออกจากสนามไปและส่งทางครอนอร์แบดลี่แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเราลงมาทำหน้าที่แทนและขยับเอาทางโดมินิกโซบอสไลขึ้นไปทำหน้าที่ในแผงกองกลางแทน หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูของทีมเราก็มีการไปให้สัมภาษณ์พิเศษหลังเกมกับทาง TNT Sport สำนักข่าวชื่อดังและหนึ่งในประเด็นที่เขาได้ถูกตั้งคำถามมาก็คือเรื่องราวอาการบาดเจ็บของทางแม็กอาริสเตอร์ในครั้งนี้ว่ามันเป็นอาการที่รุนแรงมากขนาดไหนกันซึ่งทางอาริสันก็ได้ให้ความมั่นใจกับแฟนบอลทั้งหลายเลยว่าอันที่จริงแล้วมันไม่ได้ถึงขั้นเป็นอาการบาดเจ็บอะไรทั้งนั้นเพียงแต่แม็กอาริสเตอร์อาจจะรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยตอนที่เขาถูกเข้าปะทะดังกล่าวข้างต้นแต่ก็เชื่อว่าเจ้าตัวจะกลับมาได้อย่างไม่มีปัญหาอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์เป็นคนที่แข็งแรงมากๆเลยนะอาริสันกล่าว ในตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติกับตัวเขาเขาแค่รู้สึกเจ็บเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ผมคิดว่าเขาจะสบายดี เมื่อถูกสอบถามต่อไปถึงโปรเจกต์การทำทีมของทางลิเวอร์พูลเราในช่วงตอนนี้รวมไปถึงการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่ตัวของทางอาริสันก็ได้กล่าวต่อไปว่า นักเตะทุกคนที่ย้ายออกจากทีมของเราไปนั้นต่างก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นทางบูโช ดาวินพวกเขาต่างก็สร้างความแตกต่างให้กับเราได้จากประตูและแนวทางการเล่นของพวกเขารวมไปถึงการถอยลงมาช่วยเกมรับด้วยพวกเขาเป็นนักเตะที่มีพลังงานและเราต่างก็คิดถึงพวกเขา ส่วนบรรดานักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาก็เป็นแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ดังทั้งนั้นพวกเขาทำได้ดีมากๆในความทุ่มเทแล้วก็เปี่ยมไปด้วยเรื่องของคุณภาพมันชัดเจนว่าเราต้องการที่จะพัฒนาทีมนะนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำอยู่เสมอและเราก็มีการแข่งขันมากมายในการแย่งชิงตำแหน่งกันภายในทีมของเรา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้มาพูดถึงประเด็นควันหลงจากการแข่งขันที่เราเพิ่งจะลงสนามเจอกับทางเบิร์นลีย์ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูโปรแกรมที่รอเราอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์กันบ้าง ว่าลิเวอร์พูลจะต้องกลับมาลงสนามในการแข่งขันเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสที่จะออกสตาร์ทนัดแรกในการที่เราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดในคืนวันพุธที่จะถึงนี้ หากเพื่อนๆจำกันได้เมื่อวันก่อนเราก็มีการรายงานข่าวล่วงหน้าให้รับทราบไปแล้วว่าทางฝั่งของทางแอตเลติโกมาดริดเองต้องเผชิญหน้ากับข่าวร้ายสุดขีด เมื่อทางฮูเลียนอัลบาเลสดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุดที่ทางแอตเลติโกมาดริดลงฟาดแข้งกับทางเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัล มันถึงขั้นที่เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามกลางคันทำให้เป็นที่คาดหมายกันว่ามันน่าจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการบุกมาเยือนทางลิเวอร์พูลของเราในช่วงกลางสัปดาห์นี้นั่นเอง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเอลชิรินกิโตทีวีสื่อท้องถิ่นของประเทศสเปนก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้อาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นนั้นเป็นที่บริเวณหัวเข่าและตัวของทางอัลบาเรสก็จะไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทีมของทางแอตเลติโกมาดริดในทริปบุกเยือนแอนฟิลด์ในครั้งนี้ด้วย แน่นอนว่านี่จะถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเลยก็ว่าได้ เพราะตัวของทางอัลบาเรสเรียกได้ว่าเป็นศูนย์หน้าที่ทำผลงานได้ดีที่สุดภายในทีมของพวกเขา โดยในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว เขาคนเดียวมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง 39 ลูก โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป 30 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 9 แอสซิสต์ ส่วนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เขาก็มีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้ว 2 ลูกจาก 4 นัด โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเอง 1 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก 1 แอสซิสต์ ดังนั้นการขาดหายไปของเขาในการบุกมาเยือนทางลิเวอร์พูลของเราจะส่งผลกระทบต่อแนวรุกของทางแอตเลติโกมาดริดเป็นอย่างมาก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดพาดพิงถึงตัวของทางฮูเลียนอัลบาเรสกันไปแล้ว เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโอกาสการย้ายทีมของเขากันบ้าง ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตอนก่อนที่เราจะคว้าตัวทางฮูโกเอกิติเก้และทางอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทีมแอนฟิลด์ได้นั้น อีกหนึ่งนักเตะที่ก็มีชื่ออยู่ใน shortlist ที่ทางลิเวอร์พูลของเราต้องการตัว ก็คือในรายของทางอัลบาเรสนั่นเอง อย่างไรก็ตามสโมสรของเราแม้จะมีความสนใจในตัวเขา แต่มันยังไม่เคยถึงขั้นที่ทีมของเรามีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เข้าไปขอซื้อตัวของทางนักเตะมาจากทางแอตเลติโกมาดริดเพียงแต่ว่ามีการจดจดจ้องจ้องอยากจะได้ตัวเขา เอาไว้เป็นตัวเลือกรองเผื่อการที่เราพลาดได้ตัวเป้าหมายหลักเพียงเท่านั้น ล่าสุดเราก็ได้เห็นเอเย่นต์ส่วนตัวของทางอัลบาเรสอย่างทางเฟอร์นันโดฮิดาลโกที่เขาก็ออกมาชี้ชัดเลยว่ามันไม่เคยมีการเจรจาพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลซึ่งข้อมูลก็ถูกต้องแล้วครับ เพราะเรามีแค่การใส่ชื่อเขาเอาไว้ใน list ที่เราต้องการตัว แต่ยังไม่เคยมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปอย่างเป็นทางการเลย มันไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทางลิเวอร์พูลเข้ามาเพื่อเซ็นสัญญากับตัวของทางฮูเลียนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ และหากมีข้อมูลออกมาว่าพวกเขามีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวนักเตะแล้วมันจะเป็นการกล่าวเท็จอย่างแท้จริงฮิดาโกกล่าว เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์มันก็ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขาด้วยเช่นเดียวกันเพราะทางแอตเลติโกมาดริดไม่ต้องการจะขายตัวของทางนักเตะออกมาและพวกเขาก็ไม่ได้เปิดกว้างสำหรับการเจรจาด้วย จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางฮิดาโกที่ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะออกมาลดกระแสข่าวกับทางลิเวอร์พูลของเราแต่ดูเหมือนเจ้าตัวเองก็จะมีการโป๊ะแตกเพราะก็มีคนไปขุดเอาบทสัมภาษณ์ของตัวเขาเองที่เคยให้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมในปีนี้หรือย้อนกลับไปเพียงแค่ครึ่งปีที่แล้วซึ่งมันก็คือตัวของทางฮิดาโกเองเหมือนกันที่เคยออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวนักเตะในความดูแลของเขา ผมสามารถยืนยันได้เลยว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของทางฮูเลียนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะฮิดาโกกล่าวตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม ดังนั้นว่าตัวของทางฮิดาโกมีการออกมาให้สัมภาษณ์2ครั้งไม่เหมือนกันจึงเกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเลยว่าเขาสับสนอะไรในตัวเองหรือไม่และอย่างไรกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์ ทว่าในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราเผชิญหน้ากับทางเบอร์ลี่นั้นตัวของทางเคอร์เคสเองก็ตกเป็นเป้าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากมันมีจังหวะที่เจ้าตัวพยายามจะพุ่งทิ้งตัวล้มเอาลูกจุดโทษแต่สุดท้ายก็กลายเป็นตัวของเขาเองถูกใบเหลืองจากการกระทำดังกล่าวข้างต้นไปแทน นั่นทำให้ทางอาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามตั้งแต่ยังไม่จบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเพราะหวั่นเกรงว่าอาจจะถูกเสียงของธรรมดาแฟนบอลในสนามกดดันผู้ตัดสินจนสุดท้ายตัวของทางเคอร์เคสอาจจะถูกใบเหลืองที่2กลายมาเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปได้ ทว่าล่าสุดหนึ่งในคนที่ออกมากางปีกกระโดดปกป้องตัวของทางเคอร์เคสก็คือทางแอนดรูโรเบอร์สันที่ถูกส่งลงสนามไปทำหน้าที่แทนเขาในช่วงที่เหลือของการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา การย้ายจากทางบอร์นมัธมาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะ โรเบอร์สันกล่าว ผมรู้ดีเพราะผมเองก็ย้ายมาจากทางเฮาซิตี้ส่วนเขาย้ายมาจากทางบอร์นมัธมันค่อนข้างที่จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันสายตาจะจับจ้องมากขึ้นเมื่อคุณมาสวมเสื้อกับทางลิเวอร์พูลมากกว่าสโมสรเก่าที่เราเคยอยู่มาในอดีต เคอร์เคสกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะมันมีข้อมูลมากมายและก็มีแนวทางการเล่นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันผมคิดว่าสิ่งที่เขาต้องทำก็แค่การเดินหน้าต่อไปและรักษาความมั่นใจของเขาเอาไว้ ผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาจะกลายมาเป็นแบ็กซ้ายที่สุดยอดมากๆสำหรับทางลิเวอร์พูลและนั่นแหละถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ สำหรับตัวของทางเคอร์เคสแล้วเขายังอายุน้อยมากๆ และผมคิดว่าบางทีเราอาจจะลืมเรื่องนั้นไปแล้ว คุณก็แค่ต้องพยายามช่วยเขาให้ได้มากที่สุด เท่าที่คุณจะสามารถทำได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาความกดดันออกไปจากตัวเขา และทำให้เขามุ่งมั่นตั้งใจกับการเล่นในสนามเท่านั้น เขาจะกลายมาเป็นนักเตะแบ็กซ้ายตัวจริงของทางลิเวอร์พูลในอนาคตอย่างถาวร มันขึ้นอยู่กับผมที่ต้องคอยช่วยผลักดันเขาต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และทำให้เขาพัฒนามากยิ่งขึ้น เขาก็แค่ต้องเดินหน้าพยายามทำงานอย่างหนักต่อไป และไม่ปล่อยให้เรื่องราวในเกมนัดล่าสุดไปมีผลกระทบกับเขา ต้องไม่ให้มันไปส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของเขา และผมจะพยายามช่วยเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของตัวแอนดรูโรเบอร์สันต่อเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาที่ในอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นคู่แข่งแย่งชิงตำแหน่งโดยตรงกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวร็อบโบเองกันบ้าง เพราะหากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตัวของทางโรเบอร์สันก็ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดซึ่งคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะ แต่สุดท้ายตัวของทางโรเบอร์สันเองก็เปลี่ยนใจและตัดสินใจที่จะอยู่แย่งชิงตำแหน่งภายในทีมลิเวอร์พูลของเราต่อไป ดังนั้นในโอกาสที่ทางลิเวอร์พูลกำลังจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแอตเลติโกมาดริดในคืนวันพรุ่งนี้ นักข่าวก็ไม่ลืมที่จะเอาประเด็นนี้เข้ามาสอบถามกับตัวของทางโรเบอร์สันถึงโอกาสการย้ายไปอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดดังกล่าวข้างต้น บางทีมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ผมคิดถึงเรื่องนี้จริงๆ โรเบอร์สันกล่าวยอมรับแบบตรงไปตรงมา ระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทางสกอตติชเฮรัลสื่อท้องถิ่นจากประเทศบ้านเกิดของเขาเอง ผมก็แค่อยากจะลงสนามให้มากขึ้น ต้องการที่จะเป็นแบ็กซ้ายตัวจริง และในตอนนี้ผมจะพยายามเดินหน้าผลักดันผลงานของตัวเองขึ้นไปอีกระดับ และผมก็รู้ว่าผมสามารถที่จะทำมันได้ด้วย ช่วงพักเบรกทีมชาติถือว่าดีสำหรับผมเลยนะ เพราะมันทำให้ผมสามารถจะลงสนามครบ 90 นาทีได้ถึง 2 เกม มันช่วยให้ผมสามารถที่จะเรียกสภาพความฟิตของตัวเองกลับมาได้ แถมทีมชาติสกอตแลนด์ของเราก็ได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในทั้ง 2 เกมด้วย ดังนั้นผมจะหยิบฉวยความมั่นใจจากการแข่งขันเหล่านั้นมาใช้ในระดับสโมสรต่อไป ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อเราพูดถึงเรื่องราวอนาคตของหนึ่งในนักเตะแนวรับของเรากันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ และเป็นประเด็นร้อนฉ่าตลอดช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกไม่ถึง 12 เดือนแล้ว ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2026 แต่เจ้าตัวเองก็ยังคงตอบปฏิเสธโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา หลังจากก่อนหน้านี้สโมสรก็มีการยื่นข้อเสนอให้กับเขารับเอาไว้พิจารณาแล้วถึง 3 ครั้ง 3 คราก็ถูกตอบปฏิเสธกลับมาทั้งหมด นั่นจึงทำให้ตัวของทางริชาร์ดฮิชผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเรามีการขีดเส้นตายให้กับตัวของทางโคนาเต้เลยว่าเราจะรอเขาถึงแค่ช่วงสิ้นปีเท่านั้นและหากยังคงดื้อแพ่งไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปทางผู้บริหารก็อาจจะไม่มีทางเลือกในการจะต้องพิจารณาขายเขาออกไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวส่งตรงจากประเทศสเปนที่ระบุชัดว่าแม้ทางลิเวอร์พูลของเราจะมีการขีดเส้นตายเอาไว้ให้ตัวของทางโคนาเต้เช่นนั้นแต่สิ่งที่เขาได้ตอบกลับมาก็คือลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาอีกแล้วเพราะยังไงเสียเขาก็จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ปากกหลังตัวกลางเฟรนช์แมนของทางลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรฟิชาเยสระบุ ข่าวดังกล่าวข้างต้นได้รับการตอบรับแบบรุนแรงมากๆที่แอนฟิลด์ซึ่งทางอิบราฮิมาโคนาเต้ถูกมองว่าเป็นส่วนสำคัญในระบบการเล่นของพวกเขา การที่เขายังคงปฏิเสธที่จะต่อสัญญาเป็นข้อบีบบังคับให้สโมสรจำเป็นจะต้องยอมรับการจากไปของเขา ตัวของทางดาวเตะวัย 26 ปีเองกำลังมองหาก้าวต่อไปในเส้นทางอาชีพของเขาหลังจากมีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยว่าโคนาเต้ได้ตกลงที่จะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดแล้วซึ่งเจ้าตัวมุ่งหวังสำหรับการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ทางสโมสรจะพยายามเร่งขายเขาออกไปในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยหากเจ้าตัวยังคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากเราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันบ้างเมื่ออีกหนึ่งตำแหน่งที่ทีมของเรายังไม่ได้ซื้อเข้ามาในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือมิดฟิลด์ตัวรับที่จะเข้ามาแบ่งเบาภาระให้กับทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนของเราซึ่งล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางอินดี้ไคล่านิวส์ที่มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังวางแผนการที่จะปาดหน้าทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการไปคว้าตัวทางคาร์ลอสบาเลบามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนเข้ามาเสริมทัพให้กับทีมของเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม ข่าวเจาะพิเศษลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการอย่างจริงจังสำหรับตัวของทางคาร์ลอสบาเรล่าซึ่งเป็นเป้าหมายของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการซื้อตัวเขาในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้นี่เป็นดีลที่น่าจับตามองอินดี้ไคล่านิวส์โพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ S อย่างเป็นทางการของพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจสำหรับดีลนี้ก็คืออันที่จริงแล้วทีมของทางรูเบนอาโมริมมีความพยายามอย่างหนักในการจะเซ็นสัญญากับตัวของทางนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่มันคือตัวของทางบาเรบาเองที่ปฏิเสธการย้ายทีมเพราะเขาอยากจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่มีความสำเร็จและได้ลงเล่นในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทางเรดเดวิลไม่สามารถที่จะให้กับเขาได้ซึ่งจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางลิเวอร์พูลของเรา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ